ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคที่มักจะมากับหน้าฝนค่ะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็มีประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะมาพูดคุยกับคุณหมอกันดีกว่านะคะเพื่อการเตรียมการรับมือกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ห่างไกลจากโรคเหล่านี้กันค่ะขอต้อนรับนะคะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโอครับ
นะคะถ้าเรื่องราวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะต้องรบกวนคุณหมอนะคะแล้วก็กรมควบคุมโรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละฤดูกาลมันก็มักจะมีโรคของมันอยู่แล้วแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงของหน้าฝนค่ะอยากจะให้คุณหมอได้พูดถึงโรคที่มักจะมาในหน้าฝนนี้ค่ะว่าจะมีโรคอะไรบ้างที่พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ยินดีครับ ครับ ก็ดังที่คุณโอว่าไปนะครับ ว่าแต่ละช่วงแต่ละฤดูกาลการเกิดโรคก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยฝนมาค่อนข้างล่า และก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็พยากรณ์ว่าอาจจะมีฝนตกอีกสักประมาณเดือนกว่าก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีบางจุดที่มีฝนตก แล้วก็จะมีน้ำท่วมขัง มันก็จะเกิดโรคนะครับกับภัยสุขภาพต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าผมแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ โรคกับภัยนะครับ อย่างแรกก็คือโรคติดต่อต่างๆ ที่อาจจะมากับน้ำท่วมหรือฝนตกนะครับช่วงนี้ที่กำลังเพิ่มมากนะก็คือหนึ่งโรคตาแดง
ค่ะ อ๋อ
นะครับนะมีผู้ป่วยจำนวนหลายแสนคนอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ประการที่สองก็คือว่าโรคฉี่หนู
ค่ะ
หรือโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับ เพราะโรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาในช่วงปลายฤดูฝนต่อต้นฤดูหนาว
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดมีน้ำขังเป็นจุดๆน้ำท่วมเนี่ยคนที่เดินทางหรือว่าคนที่อยู่แถวบ้านแถวนั้น
ค่ะ
อาจจะไปย่ำน้ำแล้วก็เกิดโรคได้ อันนี้คือโรคติดต่อนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนภัยนะครับที่สำคัญในช่วงฝนตกน้ำท่วมก็แน่นอนครับ เรื่องของการจมน้ำนะครับ และขณะนี้เนี่ยจะมีน้ำท่วมเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆ
อืม
ก็มีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำในกรณีที่ช่วงฤดูฝนนี้เนี่ยอย่างน้อยสิบรายแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังและก็คอยเตือนกันครับผม
ค่ะ โอ้มันก็มีทั้งโรคแล้วก็มีทั้งภัยนะคะในช่วงหน้าฝนนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปที่โรคก่อนก็แล้วกันอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าโรคตาแดงตอนนี้ถือว่าอยู่ในขั้นตอนของการระบาดหรือยังคะหรือว่าหรือว่ามันมันมีความรุนแรงมากแค่ไหนในส่วนของผู้ป่วยอย่างที่ตามข่าวก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพบผู้ป่วยที่เป็นโรคตาแดงแล้วกว่า
ใช่ครับ
หนึ่งแสน ราย
ครับ ถ้าพูดถึงลักษณะของการระบาดนะครับ เกี่ยวกับโรคตาแดงนะครับ
ค่ะ
มันเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
นะครับ สามารถติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งได้ค่อนข้างง่ายนะ เชื้อมันจะอยู่ที่ที่ตา
อืม
โดยเฉพาะน้ำตาขี้ตา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจากคนหนึ่งไปสัมผัสอีกคนหนึ่งเอาไปขยี้ตา ก็จะติดกันได้ง่าย โดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยโอกาสติดกันได้เยอะนะครับ
อ๋อ
ถ้าถามวิธีการระบาดของมันเนี่ย มันสามารถระบาดได้
ค่ะ
ทุกฤดูนะครับ เพียงแต่ในช่วงฤดูฝนเนี่ยอากาศจะเย็นแล้วก็ชื้นพวกเชื้อไวรัสพวกนี้จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีการระบาดได้มากขึ้น ประกอบกับบางจุดเนี่ยจะมีการน้ำท่วมเป็นหย่อมๆ
อื ม
พอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยบางทีจะเราคนต้องไปสัมผัสกับน้ำที่ไม่ค่อยสะอาด อาจจะมีเชื้อโรคปน แล้วก็ปนเปื้อนเข้ามา แล้วก็มีการเข้าสู่ตาก็ทำให้เกิดตาแดงได้
ค่ะ
จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยในรอบ ห้า ปี แต่ละปีจะมีผู้ป่วยเป็นโรคตาแดงเนี่ยประมาณแสนกว่าราย ปีที่มากสุดก็คือปี
อืม
สองพันห้า ห้าสิบสี่ ตอนนั้นน้ำท่วมด้วยถ้าจำได้
อ๋อในช่วงนั้นน้ำท่วมใหญ่ค่ะ
นะมีมีผู้ป่วยโรคตาแดงทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ราย
ค่ะ
นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยผ่านมา แปดเก้าเดือน
ค่ะ
นะครับมีคนเป็นโรคตาแดงแล้วเนี่ยแสนกว่าราย
อ๋อ ตั้งแต่ต้นปีอะนะคะอ๋อ
ตั้งแต่ต้นปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหลืออีก สามสี่ เดือนจะปลายปีเนี่ยก็คาดว่าปีนี้น่าอาจจะใกล้เคียงกับปี
ค่ะ
ห้าสี่ ก็คืออาจจะมีถึง
อ๋อ
หนึ่งแสนสี่หมื่น ราย
ค่ะ
ก็ถือว่าระบาดพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ฟังเนี่ยรับทราบแล้วก็คอยป้องกันตัวเองด้วยครับผม
ค่ะ อืมค่ะ นอกจากเรื่องของโรคตาแดงแล้วนี่นะคะ ในส่วนของโรคอื่นๆ ที่คุณหมอเองเตือนเมื่อสักครู่นี้ก็คือในส่วนของเลปโตสไปโรซิสหรือว่าฉี่หนูด้วย คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงโรคตาแดงเนี่ย ถ้าอย่างในสังคมในเมืองเราเนี่ยนะคะ อาจจะโอกาสอาจจะไม่ค่อยได้เจอ เนื่องจากว่าคือมันอาจจะไม่ค่อยมีน้ำท่วมขัง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในที่ที่มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศก็อาจจะมีบ้าง แต่โรคฉี่หนูเนี่ยสังคมเมืองหรือสังคมไม่ว่าจะภูมิภาคไหนก็เจอเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับโรคฉี่หนูหรือว่าที่คนไทยคุ้นกันนะครับเลปโตสไปโรซิสนะครับคนอาจจะคิดว่าเป็นเฉพาะคนชนบทที่เขาอยู่ท้องไร่ท้องนาไปดำนา
ค่ะ ค่ะ อา ต้องแบบไปเหยียบย่ำน้ำ
เหยียบย่ำมีแผลและเชื้อเข้าแผลเพราะเชื้ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีน้ำแฉะๆแต่ในความเป็นจริงคือโรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งคนเมืองและก็คนชนบท
อาค่ะ ค่ะ อ๋อ
คนเมืองถ้าสังเกตดูอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ตามท่อระบายน้ำต่างๆก็มีหนูไม่น้อย
อาใช่ค่ะวิ่งสนุกสนาน <chuckles>
นะครับ แล้ว และ ไอเชื้อเลปโตสไปโรซิสมันเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ
มันชอบอยู่ในระบบปัสสาวะของสัตว์โดยเฉพาะหนู นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกโรคฉี่หนูคือเวลาหนูปัสสาวะหรือฉี่ออกมาเนี่ยเชื้อก็จะออกมาในสิ่งแวดล้อมคราวนี้ถ้าอากาศเย็นๆอากาศร้อนๆหรือแห้งๆเนี่ยเชื้อก็จะตายตายได้เร็วแต่ถ้าเกิดตรงไหนมีดินแฉะๆมีน้ำขัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ชื้นๆน้ำท่วมด้วยเนี่ยเชื้อจะอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากรุงเทพมหานครน้ำท่วมไหมมีน้ำท่วม
อา
กรุงเทพมหานครมีหนูไหมมีหนูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคฉี่หนูได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในพื้นที่แถบในเมืองไม่ว่าเฉพาะกรุงเทพหรือเมืองอื่น
มีหนูค่ะ ค่ะ
ถ้ามีน้ำท่วมขังแล้วเราไปย่ำน้ำมีบาดแผลเชื้อก็เข้าสู่บาดแผลได้ก็ทำให้เป็นโรคฉี่หนูได้เช่นเดียวกันครับผม
อ๋อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้ซึ่งก็อาจจะมีน้ำขังเนี่ยนะคะคือไม่จำเป็นต้องว่าขังสูงมากแหละ
ใช่ ใช่ครับ
นิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิดว่าเชื้อมันลงไปในน้ำเนี่ยนะคะ เราเองมีโอกาสไปสัมผัสมันก็ติดได้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วการติดนี่มันจะติดต่อจากคนสู่คนไหมคะคุณหมอหรือว่า
ใช่ครับ โรคฉี่หนูเนี่ยจะไม่ติดต่อจากคนสู่คน
ค่ะ
จะเป็นการติดอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่มีสัตว์พาหะก็คือแหล่งรังโรคที่สำคัญก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่พบบ่อยที่สุดก็คือหนูเนื่องจากหนูนี่มีปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
และพอมันมันปล่อยเชื้อมาในสิ่งแวดล้อมเชื้อก็สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้โดยเฉพาะถ้าเอื้ออำนวยอย่างเช่น
ค่ะ
แฉะแฉะดินแฉะแฉะน้ำแฉะแฉะน้ำท่วมขังและถ้าเกิดเราไปเดินย่ำน้ำมีบาดแผลเชื้อก็จะเข้าสู่บาดแผลได้ง่ายแล้วก็จะทำให้เกิดอาการไม่สบายเกิดขึ้นครับผม
อ๋อ อ๋อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกในส่วนของการรักษา แล้วก็วิธีการสังเกตกันละกัน แต่ว่าเหลืออีกสองโรคนะคะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเรื่องราวของโรคมือเท้าปากกับไข้หวัดใหญ่นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของไข้หวัดด้วย
ครับถ้าผมจำได้เนาะเคยมาออกรายการคุณโอแล้วก็เคยเตือนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเรื่องของไข้หวัดใหญ่กับมือเท้าปากจะระบาด
ค่ะ
ก็พบว่าในช่วงที่ระบาดมากก็จะเป็นช่วงกลางฤดูฝน
อืม
นะครับตอนนี้ปลายแล้วค่อนข้างสถานการณ์เบาบางลงนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากนะแต่ยังไงเริ่มน้อยลงนะครับแต่ยังไงก็ตาม
ค่ะ ค่ะ จำนวนเริ่มน้อยลงใช่ไหมคะ
พวกไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งปีงั้นการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนถ้าท่านต้องไปตากฝนถูกอากาศเย็นๆชื้นๆเสื้อผ้าเปียกผมเปียกพอกลับไปบ้านปุ๊บก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเพราะว่าอากาศเย็นจะทำให้ภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ทำให้เป็นหวัดได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
สวมเสื้อผ้าที่เปียกชื้นพอกลับไปบ้านก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เช็ดตัวให้แห้งแล้วก็ใส่เครื่องอบอุ่นนะครับก็จะปลอดภัยจากพวกโรคไข้หวัดแต่ถ้าเกิดมีอาการไม่สบายก็ต้องรีบพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปอันนี้คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่ส่วนมือเท้าปากครับกลุ่มที่เป็นมากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆต่ำกว่าห้าปีนะครับก็จะเป็นแกเชื้อไวรัสเช่นเดียวกันการติดต่อก็เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราระวังไม่ว่าจะเป็นตาแดงหรือฉี่หนูเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยจะเป็นเป็นเยอะนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มารวมๆกันในศูนย์เด็กเล็กเป็นมาตรการสำคัญก็คือการให้ความรู้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูพี่เลี้ยงนะครับถ้าพบเด็กป่วยอันนึงต้องขอทางพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าพาเด็กไปโรงเรียน
ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะอา อืม ค่ะ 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 อืม เออให้ลูก
นอกจากเด็กจะไม่ได้พักและอาจจะอาการหนักแล้วเนี่ยยังจะไปติดเด็กคนอื่นทำให้การระบาดมันแพร่หลายต่อไปแต่อย่างไรก็ตามทั้งเรื่องของไข้หวัดใหญ่กับโรคมือเท้าปากในสถานการณ์เริ่มจะ
ค่ะ เบาลงแล้วนะคะอ๋อ
ชะลอตัวลงเบาลงนะแต่ก็ยังยังว่าก็อย่าประมาทในส่วนของรายบุคคลแล้วกันนะครับครับผม
ค่ะนะคะแต่ว่าที่คุณหมออาจจะเป็นห่วงมากๆ ก็คือเรื่องราวของโรคตาแดง แล้วก็รวมไปถึงโรคฉี่หนูนะคะ Leptospirosis นี่แหละที่มองว่าเออเราอาจจะต้องระมัดระมัดระวังมากในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่จะมีน้ำท่วมขังเนี่ยนะคะทีนี้เราได้ทราบถึงสาเหตุกันไปแล้วนะคะ
น้ำท่วมขังใช่ครับ
มาพูดถึงความรุนแรงของโรคตาแดงค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคตาแดงไปแล้วนี่นะคะ โอกาสที่จะหายต้องยังไงรักษายังไงคะคุณหมอ
ครับโรคตาแดงที่ระบาดติดต่อกันได้ง่ายเนี่ยจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับแต่ส่วนใหญ่โรคตาแดงเนี่ยจะหายได้เองนะครับวิธีการดูแลเบื้องต้นก็คือหนึ่งถ้ามีตาแดงปุ๊บก็อย่าพักสายตาอย่าขยี้ตานะครับรักษาความสะอาดของตาเพื่อไม่ให้เชื้อแบคทีเรียอื่นเข้าไปแทรกซ้อนนะครับโดยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ วันก็จะหายเป็นปกติ
คือร่างกายจะ
ร่างกายจะสร้างปรับตัวสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็กำจัดเชื้อโรคออกไปได้แต่ถ้าเกิดเคืองตามากระคายเคืองมากก็อาจจะให้ยาหยอดตาบรรเทาอาการนะครับแล้วก็จะหายเองมีส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะเช่นติดเชื้อแบคทีเรียวิธีการสังเกตอาการง่ายๆก็คือตาแดงทั่วๆไปก็คือหนึ่งจะไม่ปวดตามาก
สามารถที่จะ อ๋อ ค่ะ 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 อืมค่ะ
นะถ้าปวดตาเนี่ยแสดงว่าผิดปกติละนะครับอันที่สองคือถ้าเป็นตาแดงตาจะไม่มัวยังถึงแม้จะเคืองตาคันตาแต่การมองเห็นเนี่ยจะค่อนข้างปกติอยู่เมื่อไหร่ตามัวเนี่ยแสดงว่าผิดปกติละนะครับอันที่สามคือแสบตามากเคืองตามาก
ค่ะ ก็ยังเป็นปกติอยู่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นจะเป็นตัวบอกว่าเริ่มมีผิดปกติแล้วและสุดท้ายถ้าเกิดขี้ตานะเป็นสีเหลืองอันนี้แสดงว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียอันนั้นจะต้องรีบพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นตาแดงนะครับหนึ่งพักผ่อนอย่าไปคุกคีกับคนอื่นเพราะเชื้อตาแดงเนี่ยติดกันได้ง่ายนี่สำคัญอันที่สองล้างมือบ่อยๆนะบางทีท่านเป็นข้างหนึ่งเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่าท่านเผลอขยี้ตาแล้วไปขยี้อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสองข้างได้นะครับงั้นล้างมือบ่อยๆนี่ก็จะช่วยได้แล้วก็การใช้เครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า
อ๋อ ค่ะ อืมอันนี้สำคัญเนาะค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
นะฮะแก้วน้ำอะไรก็แยกกันเป็นรายบุคคลก็จะไม่โรคตาแดงเนี่ยไม่ระบาดไปที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าลูกเป็นตาแดงก็อย่าพาไปโรงเรียนนะครับเดี๋ยวจะไปติดคนอื่นคงย้ำอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ อืม เนาะพักให้หายก่อนดีกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นตาแดงแล้วก็เกิดอาการแทรกซ้อนเนี่ย
ใช่ครับ
รุนแรงที่สุดเนี่ยถึงขนาดขั้นไหนคะคุณหมอ
ถ้ารุนแรงมากอาจจะถึงกับตาบอดได้นะครับเพราะฉะนั้นอาการที่สำคัญที่จะต้องระมัดระวังคือหนึ่งถ้าปวดตาเป็นตาแดงแล้วหนึ่งปวดตาสองเป็นตาแดงแล้วตามัว
อืม ค่ะ
สามระคายเคืองมากสี่มีขี้ตาสีเหลืองหรือเขียวอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีครับผม
โอ้โฮ ดีมาก เป็นคำเตือนที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย
ครับ
บางคนอาจจะตาแดง แล้วก็อาจจะมีอาการปวด พอไปซื้อยาแก้ปวดมาทานเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร นอกจากว่าจะต้องไปพบแพทย์ ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยนะคะ
ต้องไปพบทันทีครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอาการเหล่านี้เพียงแค่ตาแดง ที่สำคัญก็คือนอนพักผ่อนนะคะพยายามอย่าไป
นอนพักอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็อาจจะไปหายาหยอดตาบรรเทาอาการธรรมดาก็จะทำให้ตาแดงนี่หายไปได้นะครับ
อื ม หมั่นล้างมือบ่อยๆ
ใช่ครับ
พยายามที่จะอยู่กับคนเดียว อยู่กับตัวเองก่อน
ครับผม
อย่าเพิ่งไปพบปะผู้คน เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเอาของไปฝากเขาเนี่ยนะคะเออนะคะ
จะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับผม
ก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะเป็นต้นตอของโรคระบาดอีกนะคะอันนี้คือเรื่องราวของโรคตาแดง
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งโรคค่ะคุณหมอ ก็คือฉี่หนูหรือว่าเลปโตสไปโรซิสนะคะ ในส่วนของผู้ป่วยเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นยังไงคะ
โรคฉี่หนูเนี่ยอาการที่พอได้รับเชื้อเข้าไป
ค่ะ
ระยะฟักตัวของโรคก็คือว่าได้รับเชื้อเข้าไปแล้วจนถึงขั้นมีอาการเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับช่วงแรกก็จะมีอาการที่สำคัญคือมีไข้
อืม
ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเฉพาะบริเวณน่อง
อ๋อ
นะจะปวดน่องมากนะครับและจะมีอาการเลือดออกที่ตาขาวหรือตาแดงร่วมด้วยนิดหน่อยนะครับสามอย่างนี้จะเป็นตัวบ่งว่าผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับแล้วก็อาจจะบอกประวัติเขาว่าไปย่ำน้ำที่ไหนมานะครับเพราะจริงๆแล้วโรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเราสามารถเอายาปฏิชีวนะรักษาให้หายได้นะครับโดยช่วงแรกอาการจะไม่ค่อยมากนักจะเป็นอย่างที่ได้เรียนนะครับแต่พอระยะที่สองถ้าไม่รักษาทันท่วงทีหรือรักษาไม่ถูกก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอย่างเช่นไตวาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ไอเป็นเลือดอย่างนี้ทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นถ้าโรคเลปโตสไปโรซิสหรือฉี่หนูก็คือว่าถ้ารักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยจะทำให้โรคไม่รุนแรงและก็ลดการเสียชีวิตได้ครับผม
ค่ะ ที่ผ่านมามีผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคนี้ แล้วก็เกิดอาการแทรกซ้อน แล้วก็เสียชีวิตมีจำนวนกี่รายคุณหมอ
ใช่ครับ แต่ละปีเนี่ยเราจะพบผู้ป่วยเลปโตสไปโรซิสในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่พัน รายต่อปี
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยพบแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รายเสียชีวิตไปสิบ
อ๋อ
ราย
โอ้โฮ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ไปย่ำน้ำบางทีไปถูกหอยเชอรี่บาดมีแผลเชื้อก็เข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือน้ำท่วมนะครับและที่พบก็คือว่าทั้งชาวบ้านในพื้นที่หรือเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยนะบางทีเจ้าหน้าที่ไปช่วยย่ำน้ำทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ อืม ค่ะ
ผิวหนังก็เปื่อยยุ่ยเชื้อก็เข้าไปได้อันนี้จะต้องระมัดระวังครับผม
อืม อืม นะคะ อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิรามันรัก เครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี และสโมสรจังหวัดสมุทรสาคร จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี และในเขตรัฐมอญประเทศเมียนมา ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไป ร่วมกันบริจาคข้าวสารถุงอาหารแห้ง ผ้าห่ม ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์การศึกษาหรือเสื้อผ้ามือสอง เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนและเด็กที่ยากจน โดยท่านสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดง หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่ มูลนิธิรามันรักษ์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ออมทรัพย์ หมายเลขบัญชี ศูนย์ สี่ หก สอง เจ็ด หก สาม ห้า แปด เจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง ค่ะ